I Love Thailand สนับสนุนโดย New Vios เอส ซี บี e-Passbook ร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิ
ช่วงสุดท้ายของ I Love Thailand กันแล้วนะคะ เราจะมาดูกันว่าใครจะได้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นของเราไป
เกมวงล้อมหัศจรรย์สนับสนุนโดย New Vios
เริ่มเลย มีสามสถิติที่น่าสนใจเริ่มมาจากข้อแรกกันก่อนดีกว่า ทีมพี่โก้เป็นคนตั้งตัวเลขนะคะ เป็นสถิติเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ คุณเขาทรายกาแล็กซี่ เขาทรายครองแชมป์โลกมายาวนานมาก ครองแชมป์โลกมายาวนานถึงเจ็ดปีค่ะคุณผู้ชม ถามอย่างนี้ค่ะว่า ขึ้นชกป้องกันตำแหน่งทั้งสิ้น
กี่ครั้ง
กี่ครั้ง
เย่
รู้
รู้
รู้ใช่ไหม
รู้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 
เป๊ะเลย
อยากจะบอกสักนิดนึงว่าหนูเนี่ยเป็นแฟนคลับคุณเขาทรายแกแล็กซี่
ผมด้วย
ก่อนที่จะตอบก่อนที่จะตอบอะไรไปเนี่ย คุณเอาอะไรมาถาม
เออ
คุณเขาทรายกาแล็กซี่เนี่ยบอกเลยว่าเป็นนักมวยหนึ่งคนของประเทศไทยเรียกว่าเป็นบุคลากรที่สำคัญของแผ่นดินไทย
ใช่
เขาเป็นคนที่ทำให้รถไม่ติด
ถูก
เป็นคนแรกของของประเทศไทย
เพราะอะไรรถไม่ติด
เขาพอเขาต่อยมวยเนี่ยทุกคนจะอยู่แต่บ้านดูรายการถ่ายทอดสด
ถูกต้อง
ถนนนี่เหมือนเมืองร้าง
ใช่แล้วที่สำคัญคือเป็นเป็นการต่อยมวยที่มอบทอง แน่นอน
นานมาก
ทุกคนก็อยากจะมอบกำลังใจให้
ขึ้นมายกแรกเขาทรายน็อกแล้วแต่มอบทองกันสองชั่วโมงกว่า
ใช่
ในห้างนู้นห้างนี้มาจากไหนก็ไม่รู้มอบทองจริงทองปลอมมอบอุตลุดหมด
ปลอมเยอะด้วย
ปลอมประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์พี่เขาทรายบอก
คุณ
เขาทรายเป็นแชมป์ ดับเบิลยู บี เอ ดับเบิลยู บี เอ นะครับเคยป้องกันตำแหน่งแมตช์ที่หนูประทับใจมากที่สุดคือชนะนักมวยญี่ปุ่นยกที่สิบสองคือจะน็อกไม่น็อกจะน็อกไม่น็อกมันทน
ไปถึงสิบสอง
ทนพิษบาดแผลไม่ไหวนกน็อกในในยกสุดท้ายขอตอบว่าสิบเก้าครั้งครับ
สิบเก้าครั้งสิบเก้าครั้งในเจ็ดปี
ตึง
คิดว่ามากหรือว่าน้อยกว่านี้
ยังจะต้องตอบอีกเหรอครับเนี่ย เขาจั่วกันมาใหญ่โตโมโหลานขนาดนี้ยังจะให้ผมต้องมีการเลือกอีกเหรอครับ
คือถ้าเกิดเขาเป๊ะนี่คือได้ไปเลย
เขาเป๊ะเขาออกไปหมุน
อืม
เราเราก็คงไปไหนไม่ได้นอกจากน้อยกว่า
น้อยกว่า
น้อยกว่าเอาแค่นั้น
ไม่ได้หรอก
น้อยกว่าสิบเก้าครั้ง
น้อยกว่าสิบเก้าครั้งนะคะคุณเขาทรายเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเรามากๆจริงๆเขาเป็นแชมป์โลก ผู้ไม่เคยแพ้ใครเลย
ใช่ครับ
วันที่สละตำแหน่งก็คือแขวนนวมด้วยตัวเองไม่ต่อย
ไม่ต่อยก็คือเขาเขาได้ขึ้นเป็นนักกีฬาคนแรกของไทยที่ได้ขึ้น
ไม่มีใครเอาชนะได้
Hall of Fame ที่สหรัฐอเมริกาครับ
ไม่เคยมีการแพ้ใดๆเกิดขึ้นเลย
ถูกต้อง
สุดยอดมากจริงเนี่ย
นะคะ
น้ำหนักร้อยสิบห้าปอนด์
เป็นการชกป้องกันตำแหน่งที่เป็นสถิติโลกสูงสุดตลอดกาล ในรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทของสมาคมมวยโลก บอกว่า ชนะน็อกสิบหกครั้ง ซึ่งถือว่าเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าชกไปทั้งหมดสิบเก้าครั้ง โอ้ยขนลุก น็อกล้วนๆน่ะชนะคะแนนแค่สามครั้งเท่านั้นเอง
แฟนคลับตัวจริงแฟนคลับตัวจริง
เป็นครั้งแรก ของช่วงนี้ที่ตอบเป๊ะ
เป๊ะมาก
เป๊ะเป๊ะเวอร์
งั้นก็ไปหมุนวงล้อ
โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ก็ให้ก็ให้ก็ให้
เอากี่คะแนน
ให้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 
พี่โก้พี่โก้ดีๆนะ
กี่คะแนน
ไม่รู้จะเอายังไงอ่ะมันมี
แต่แต่ตัว
ห้า
ข้อมูล
แต่ตัวแต่ตัวแต่ตัว
สิบเกาะไว้เกาะไว้
เอาพลังไป
ไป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 
นำเขาอยู่สามสิบแล้วเอาเท่าไหร่
ห้าสิบห้าสิบห้าสิบรอบ
มาเดี๋ยว
ห้าสิบห้าสิบ
อีกสองรอบอีกสองรอบไป
ยังมีแรงอยู่เฮ้ยเฮ้ย
ไป
มาอีกยังไม่หยุด
ออกแล้วกัน
โถ่เอ้ย
นี่คือการ
ปูมาต้องนานได้แค่สองแต้ม
แต่ไม่เป็นไรถือว่าเราเป็นความภาคภูมิใจที่เรากำหนดสถิติได้เป๊ะ
นี่เรา
เป๊ะมาก
เวอร์
เป๊ะมาก
เพราะว่าไม่เคย
อันนี้ให้จริง
ไม่เคยเป๊ะขนาดนี้มาก่อน
อันนี้ให้อันนี้ให้
เป๊ะมากๆ
ถ้าจะมาขนาดนั้นเอาคำถามปลาคาร์ฟมาเลยครับ ตะกี้ของเขาสิบเก้าแล้วผมต้องหล่อบ้างเด้
เอาอย่างนี้แล้วกันทางนู้นมีพี่หยวน
โอ้โหอ่ะ
เกี่ยวกับเรื่องศาสนาบ้าง ถามว่า วัดในประเทศไทย เมื่อสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ บอกว่าวัดในประเทศไทยเมื่อสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีจำนวนกี่วัดคะตั้งตัวเลขมา
สิ้นปีสองพันห้าร้อยสิบแปดก็คือปีที่แล้ว
อ่า โห โหเป็น
ทั้งประเทศ
ยังตอนนั้น
แถวบ้านมีกี่วัดแล้วล่ะ
แค่วัดอย่างเดียวถ้าเป็นป่า
แค่วัดดังนั้นมัน
ใน
สำนักสงฆ์
ต้องผ่าน
ตำบลของเรา
ไม่เกี่ยวสำนักสงฆ์
ที่ลงที่ลงใน
ใน
สำนักสงฆ์
พระมหาวิหาร
อำเภอในจังหวัด
บัน บันทึกใน
ใช่ไล่ตั้งแต่พระมหา
ศาสนาจริงๆ
เอาละค่ะ
ไม่นับ
อันนี้นับนับ
นับ
ตั้งตัวเลขมาได้เลยคุณโก๊ะตี๋
วัด เดี๋ยวนี้ ตาม
อารามบอย
ขอตอบครับ
ค่ะ
วัดในประเทศไทยมี หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย วัดครับ
พี่คิดว่ามากกว่าใช่ไหม
ผมพอผมคิดว่ามากกว่าผมเอาน้อยกว่าดีกว่า
อ้าว
เออ
เอาเหรอ
เพราะผมก็ผมไม่ได้แคร์
อ่า
ผมต้องการรู้ความจริง
แหมภาษาอังกฤษเป๊ะมากอะไรนะ
ผมไม่ได้แคร์ เอาน้อยกว่าครับ
น้อยกว่า
ไม่ต้องสนใจใครทั้งนั้นอ่ะ
ถือว่าเป็นคำตอบที่ตัดสินใจแล้วว่าจะต้อง
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย
ครับ
นะคะ จำนวนของวัดในประเทศไทยที่สำรวจมาแล้วตัวเลขจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ประเทศของเรา มีวัด รวมแล้วทั้งสิ้น สาม เก้า สี่ แปด หนึ่ง สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดวัด ออกมาหมุนหน่อยมีเยอะมากวัดในบ้านเราเยอะมากจริง
เยอะมาก
อาเชิญค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
หมุนหน่อยขอหมุนมั้ง
หมุนอีกแล้วเฮ้ย
อยากหมุนน่ะ
ปวดมือเปล่า
อ่ะอยากหมุนไม่เป็นไรหนูให้ลูกทีมหมุนอ่ะลูกทีมหมุนเลย
เพราะว่าเดี๋ยว
หนึ่ง
หัวหน้าทีม
แต่แต่แต่ตัวแต่ตัว
โอเคโอเคโอเคอ่ะ
หนึ่งสองสาม
นี่กวดกวดน้ำหรือว่าหมุนคะแนน
โอเคไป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 
ไม่แรงด้วยนะ
อุ้ย
ไม่แรงด้วยนะ
เฮ้ยอย่ามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาน่ะมาน่ะ
เฮ้ย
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 ได้เปล่า เก้าเฮ้ยเดียวสองเลขเองนะ
ยังยัง
เป็นร้อยพ่อพ่อไหน
นี่ถ้าไม่ติดหลอดไฟนะอาจจะถึง
คือได้น้ำมันมะพร้าวไปหนูก็ต้องแบ่งฝั่งนู้นอยู่ดีหนูไม่รู้หนูจะหนูอยากให้เขาได้ลุ้นมั่งไม่ใช่ว่าเออเฮ้ยมาแบบตอบมากกว่าน้อยกว่าแล้วก็ยืนดูหนูหมุนอะไรเงี้ย หนูขอคะแนนพิเศษครับ
ขอคะแนนพิเศษให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะมีภรรยาของพี่เอาออกมา
อ๋อ โอเครอดู
ใครอะจั่วจั่วซะแรงจั่วซะน้องไม่กล้าออกเลยมึงไปก่อนสิมึงแหละมึงไปก่อน
จะหนึ่งร้อยหรือจะล้มละลายไปลุ้นกันนะคะ กับข้อนี้
ในชีวิตพี่เนี่ยมีแค่ห้าสิบกับร้อยที่จะชนะหนู
เออ
หนูจะให้หนูจะตอบแบบให้พี่ออกไปหมุน ขอคำถามครับ
จริงป่ะ เอาอย่างนั้นเลยนะโอเค
เป็นสถิตินี้นะคะในบ้านเมืองเรา ปัจจุบันเนี่ยคนไทย มีใบขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคล ทั้งหมดกี่คน นับทั้งชั่วคราวห้าปีและตลอดชีพนะคะ
ขอตอบครับ ไม่ปรึกษา
เขาต้องตอบให้เราแบบได้ออกไปแน่เลย
แน่นอน
หนึ่งอะไรอย่างงี้ไม่เอานะหนึ่งคนอย่างงี้ไม่เอานะ
บ้า ปัญญาอ่อนแล้วปอยใครจะไปตอบหนึ่งคน
ตอบหนึ่งคนเพราะถ้าตอบหนึ่งคนคุณต้องตอบมากกว่าแล้วคุณก็ต้องออกไปหมุนนะดิ
ขอตอบครับสองคนครับ
ว่าแล้ว
ตอบผิดก็ได้ดิ
น้อยกว่าน้อยกว่าไหม
เราจะหมุนหรือเราจะไม่หมุน
เออหมุนดีกว่าหมุนดีกว่า
เราหมุนดีกว่าไหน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 เรานิ่งกันมานานแล้ว
ผมนี่นี่บอกได้เลยว่าผมให้โอกาสคุณขนาดนี้ผมหยิบยื่นคุณเป็นเหมือนคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นแล้วอยู่กลางทะเล
คุณคะคุณคะ
อาจจะได้ร้อย
คุณคะ
แบบ คุณหาฝั่งไม่เจอผมเป็นชาวประมงที่แบบว่าออกมาหาปลาผมอาจจะมีแพเล็กๆแต่ผมโยนเชือกไปให้คุณ
แล้วด้วยความที่ผมเนี่ยกำลังจะจมน้ำแล้วผมเหนื่อยมากผมเหลือบไปผมไม่เห็นชาวประมงผมเห็นพยูน
ตาฝ้าฟางแล้ว ตาป้าปาง
เลยไม่น่าเล่นเลย
ถ้าไม่อยากหมุนตอบน้อยกว่าถ้าอยากหมุนตอบมากกว่า
เอา
เอาไหม
มากกว่ามากกว่าแล้วกัน
มากกว่านะคะ
แต่ถ้าเกิดคำตอบออกมาแค่หนึ่งคนนี่ผมจะ
เสียใจมาก
ผมจะเสียใจมากเพราะผมจะผิดตลอดเลยเนี่ย
โก๊ะตี๋จะได้ออกไปหมุนแสดงว่าโก๊ะตี๋นี่ลูกเจ้าของรายการแล้วนะคะถ้าอย่างนั้นนะคะ
อ่ะมากกว่า
สำรวจเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมานะคะ คนไทยมีใบขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคล รวมแล้วทั้งสิ้น สิบห้าล้านสามแสนหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสองคนค่ะสิบห้าล้านคนขับขี่แบบถูกกฎหมายนะคะ
ผมให้ใครไปหมุนก็ได้ใช่ป่ะ
ใครก็ได้ค่ะ
พี่กบ
ไม่มี
พี่เป็นคนเดียว
ไม่มีอะไรจะเสีย
ที่มีเพลงที่มันเหมาะกับช่วงเวลานี้ที่สุดแล้ว ผมจะขอเชิญให้พี่ของผมเป็นคนหมุนมันจะลงอันไหนก็แล้วแต่มันถือว่าเป็นปาฏิหาริย์ทั้งนั้น ไปพี่
ขนาดนี้ต้องไปหมุนแล้วแหละ
หมุนเลยหมุนเลย
หมุนเลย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 ล้มละลายล้มละลาย หมุนเลยหมุนเลย
เอาเอาแรงๆมาเอาเบา
ๆแรงๆเลย
เอาแรงๆเลย
พี่ยาว
ไป เอาแล้ว ลอย
โอ้ย
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยเหลือห้าสิบก็ได้
มาแน่โอ้
มามามาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ห้าสิบกำลังมา
เลขหนึ่ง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 
หนึ่งหนึ่ง
ให้อาตูตัดสินเลขหนึ่งครับเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
เฮ้ยดูดีๆดูดีๆ
เลขหนึ่งเลขหนึ่ง
ยังไม่กระเด้งไป
หยุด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 
ดูดูทิศตัดสินแล้ว
ถาม
เดี๋ยวเราจะให้กองพิสูจน์หลักฐานมาเดี๋ยวตรงนี้กั้นที่ไว้ก่อนทุกคนอยู่เฉย
ๆ
กองพิสูจน์หลักฐานมา
มันเป๋มาก
มันผ่านห้าสิบและก็มาหยุดที่หนึ่งคะแนน โอ้โห
เดี๋ยวก่อนอยากจะให้อยากจะให้พี่กบและทุกคนหนึ่งประโยคปาฏิหาริย์
แต่เมื่อกี้ก็ฉิวเฉียดห้าสิบมากๆถือว่าเป็นคนที่มือแม่นที่สุดในรายการของเรานะคะพี่กบทรงสิทธิ์นะคะวันนี้ ทีมที่ได้หกสิบสี่คะแนนคือทีมโก๊ะตี๋ เป็นผู้ชนะได้รับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นที่ทรงคุณค่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นได้รับไปเลยทุกคน ที่สำคัญนะคะน้ำมันมะพร้าวหนึ่งขวดเราไม่ได้ใช้คนเดียวทีเดียวหมดเราสามารถแบ่งปันให้เราก็ได้คนข้างบ้านเราคนไทยด้วยกันมีน้ำใจเอาไปช่วยเหลือกันการแข่งขันในวันนี้ดุเดือดขนาดไหนนะคะแต่สุดท้ายเราก็ยังปาร์ตี้ด้วยกันเพราะคนไทยรักกัน และพวกเราทุกคนก็พร้อมใจกันเปล่งเสียงว่า I love Thailand
มามามา
เจอกันใหม่บ่ายวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ปาร์ตี้กัน ปาร์ตี้กัน
เวลาที่ผ่านพ้นไปอาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น
ยอดเลยอ่ะ
อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่ง
บ้าไปเลยอ่ะ
เป็นพันให้เธอรู้ ในทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่